เอาละครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวปืน แปดจุดห้า ดาวทั้งหมดนะครับ พร้อมกับระเบิด แปดจุดห้า ดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียงตามซีรีส์ของมันที่ออกมาในไทยนะครับ กระบอกแรกจะเป็นปืนกลแดงนะครับ ก็คือเลทวินนะครับ เลทวินไลท์ เรามาดู status พิเศษของมันนะครับ ก็คือไม่มีขายใน item mall นะครับ ก็คือสุ่มจากเพชรพลอยนะครับ แล้วก็กระสุนผนึกทะลุล่างนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ยิงเรียงไปเนี่ยทะลุหมดทุกคนเลยนะครับ แล้วก็เวลาฆ่าต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้กระสุนเพิ่ม เวลาเคลื่อนที่ในการถือปืนเนี่ยจะทำให้เคลื่อนที่ไวขึ้น แล้วก็ยิงไวมากระยะการยิงเพิ่มขึ้น ไอคอนค่าพิเศษ พร้อมกับเจ้าของตายแล้วปืนไม่ตกนะครับทำลายสูงเจาะเกราะแรงมาก แล้วก็เสถียรเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติแรกนะครับ คือการยิงทะลุนะครับ ดูนะครับว่าจะทะลุจริงหรือเปล่าครับเมื่อกี้ก็เห็นกันแล้วนะครับ ไอคอนการฆ่าพิเศษแล้วก็พร้อมกับยิงทะลุนะครับ ซึ่งไม่สามารถทะลุกำแพงได้แต่ ทะลุได้เฉพาะตัวคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ายิงหัวยิงลำตัวนั้น damage จะเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นที่หัวกันเลย เหลือ สี่สิบเก้า เลือดหนึ่งร้อย
คนนี้แหละจะซื้อ ดีตัวไหนตัวนี้ปะ เอาอะไรติดเต็ด
ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความเสถียรของปืนนะครับ ว่าระหว่างปืน ดับเบิลยู ซี แอม แล้วก็ แปดจุดห้า ดาวนี้จะเป็นยังไงครับ มาดูกันเลยครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการยิงของ เพราะว่าคุณสมบัติของมันคือยิงระยะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับปืน เอ็น ดับเบิลยู ซี แชมป์เลยนะครับ ก็พอใช้ได้ ส่วนในด้านของข้อเสียของปืนนี้ก็น่าจะเป็นในการคลิกขวานะครับ เพราะว่าซีรีส์นี้อาจจะมีข้อเสียก็ตรงคลิกขวานี่แหละ เพราะว่าคลิกขวาจะเป็นการเล็งลำกล้องนะครับ ซึ่ง แปดจุดห้า ดาวกระบอกอื่นเนี่ยมีฟังก์ชันพิเศษกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูซีซีรีส์อันอื่นกันนะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของสไนกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสไน แปดจุดห้า ดาวจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูคุณสมบัติพิเศษหลักๆนะครับ ทำลายสูง เจาะเกราะสูง ยิงไวนะครับ แล้วก็ยิงไกล ทำให้เคลื่อนที่ไวขึ้น สลับปืนไวขึ้น เปลี่ยนกระสุนไวมากนะครับ แล้วก็ความแม่นยำสูงนะครับ เปิดกล้องยิงได้ต่อเนื่อง แล้วก็คลิกซ้ายแบบไม่ต้องเล็งนะครับ แบบไม่ต้องคลิกขวาเล็ง จะทำให้ยิงแบบเหมือนลูกซองนะครับ ซึ่งจะมีหลอดชาร์จอยู่ตรงขวาล่างนะครับ จะทำให้เราไม่เสียกระสุนในการยิงนะครับ เมื่อเรายิงแบบไม่เล็ง ส่วนการยิงแบบธรรมดาจะต้องใช้กระสุนบาเลตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ายิงหัวยิงตัวยิงขาจะเป็นยังไงบ้างครับ ก่อนครับ ขึ้นต้นด้วยว่า sniper ย่อมแรงอยู่แล้วนะครับ ฟังก์ชันที่น่าสนใจคือแบบยิงไม่ต้องเล็งคือยิงแบบกล่องครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็น
ไอ้อ้อมึงก็เข้ามาแล้วแล้วมึงก็ไม่ตอบ
เอาครับต่อไปก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะยิงทะลุกี่คนนะครับ มีทั้งหมดคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับห้าคนหกนะครับหกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ครับเรามาดูระเบิด แปดจุดห้า ดาวกันครับ ส่วนคุณสมบัติพิเศษนะครับก็คือ ทำลายสูงนะครับ แล้วก็เจาะเกราะแรงมาก รัศมีระเบิดสูง ระเบิดเวลาปาออกไปนะครับ มันจะแยกออกเป็นห้าลูกนะครับ เป็นลูกเล็กๆ เวลาคลิกซ้ายเนี่ยโยนระเบิด มันจะโยนระเบิดแบบปกติทั่วไปนะครับ แต่หากคลิกขวาเนี่ยมันจะเป็นพุ่งแบบวิธีโค้งนะครับ คล้ายๆเหมือนบูมเมอแรงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ไอคอนค่าพิเศษนะครับ คนที่ถูกฆ่า จะถูกหายเข้าไปในหลุมดำนะครับ มันเป็นเอฟเฟกต์ของมันนะ แล้วก็ถือระเบิดเคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับ เวลาขว้างจะมี action แตกต่างกันนะครับ เวลาคลิกซ้ายคลิกขวาจะแตกต่างกันนะครับผม มาดูความแรงกันเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคลิกซ้ายแบบปกติเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ เรามาดูกันเลย
สามตัว
ดับไปสองครับที่เหลือรอด ครับต่อไปเรามาดูคลิกขวานะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ทำไมกูตายคนเดียววะไอ้สัตว์
เออ
เบอร์มัน
ไวๆเดี๋ยวเมมเต็ม
สาม นะครับ เรามาถึงซีรีส์สุดท้ายแล้วครับสำหรับปืน แปดจุดห้า ดาวกระบอกสีเหลืองครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติพิเศษกันเลยนะครับ เสถียรดีมากเจาะเกราะแรงเคลื่อนที่ไวขึ้น แล้วก็สลับไวยิงไวมากนะครับ แล้วก็เมื่อเจ้าของตายแล้วปืนไม่ตกครับ คลิกซ้ายโจมตีทะลุตัวนะครับ ก็จะยิงคล้ายๆเหมือน แปดจุดห้า ดาวกระบอกสีแดงเลย แล้วก็ option ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ เมื่อเกจตรงขวาล่างตรงล่างปืนครับ เมื่อมันเต็มแล้วเวลาคลิกขวาเนี่ยจะทำให้ยิงหนึ่งนัดตายเลยนะครับ ไม่ว่าจะยิงตรงไหนก็ตาม มันจะเป็นเหมือนสายฟ้าออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันแรกคือการยิงทะลุตัวนะครับ ว่าจะทะลุกี่คน
เย็นเย็นเบี้ยว
โดยประมาณก็
สรุปสรุปคือทะลุพอทะลุ
มา ครับ มาดูไอ้คุณสมบัติที่น่าสนใจของมันก็คือคลิกขวาครับไม่ว่าจะตรงไหนก็ตามคือตายหมดนะครับ เรามาดูตรงที่หัวกันเลยนะครับว่าตายแน่นอน
วัด damage คลิกซ้ายก่อน คลิกซ้ายหัวสิ พูดพูดมึงอะพูด
คลิกอะไรนะ
คลิกซ้ายที่หัว
เอาละครับคลิกซ้ายที่หัวนะครับยิงแบบปกตินะครับ เหลือสี่สิบสี่นะครับจากเลือดหนึ่งร้อย
ฮะ
เดี๋ยวเท่าไหร่
ทำไมต้องเจาะจงยิงแต่กู
ดูคุณมะม่วง
เดี๋ยวเท่าไหร่
วะเหลือ
เฮ้ยเร็วๆ
เดี๋ยวเท่าไหร่
หกห้า
เวลาด่านจะหมดแล้ว
ห้า
สิบห้า
หกห้า
หกห้า
เจ็ดสองเจ็ดสอง
เจ็ดสองเอาคลิกใส่คลิกขวาที่หัวต้มตายครับ
ดูดูมันดูมัน
ตายครับ
ดูมัน
ตายครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเย็น
ไอสัตว์เวลาหมด
ไวไป
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ